แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องแรกนะครับ แจ้งมาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเชิญชวนคุณผู้ชมเที่ยวงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์ครับ ติดตามอาหารพื้นถิ่นขึ้นชื่อที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือปลาช่อนและปลาดุกหลากหลายเมนูครับ จนได้ขึ้นบัญชีสินค้า GI สินค้าบ่งบอกทางภูมิศาสตร์ว่าหารับประทานได้ที่นี่ที่เดียวครับ เทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 30 จัดขึ้นบริเวณศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ งานจัดระหว่าง 24 ธันวาคมปีนี้ถึง 2 มกราคมปี 2568 นะครับ
กิจกรรมนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2567 นี้นะครับก็จะมีขบวนแห่นะครับจากอำเภอต่างๆซึ่งจะนำของดีนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนในขบวนแห่นะครับ แห่บริเวณของเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะครับจากวัดโพเก้าต้นไปถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า เราจะเริ่มฤดูกาลเทศกาลกินปลาของจังหวัดสิงห์บุรีครับ
นอกจากได้รับประทานเมนูอร่อยจากปลาเมืองสิงห์บุรีแล้วนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับรวมไปถึงยังมีของฝากจากเมืองสิงห์บุรีด้วยครับ
กินปลาสิงห์บุรี